พูดคุยกันเนาะนะครับในเรื่องของการลงทุนนะครับก็ มาเริ่มที่ทองคำนะครับ เป็นไงบ้างไกด์ทองคำเมื่อวาน
ทองคำ เมื่อ เริ่มกันจากที่เมื่อเช้าก่อน ตอนเปิดมาที่ 2,650 ครับผม ตอนนี้ปัจจุบันอยู่ที่ 2,625 ลงมา 25 เหรียญ
อืม
ปรับตัวแรงพอสมควรครับผม <coughs> และทีนี้เอง นะครับ ต้องถามว่ามาจากปัจจัยอะไร อันนี้เลยครับ ดอลลาร์แข็ง
อืม
ดอลลาร์แข็งไปถึง 0.44% นะครับผม โดยที่
อืม
น่าจะ มาดอลลาร์แข็งเนี่ยมาจากการที่ตัวของทางสหรัฐเองนะครับ คุณ โดนัลด์ทรัมป์เนาะเขาขู่ที่จะขึ้นภาษี 100% กับกลุ่ม BRICS นะครับ เนื่องจากว่ากลุ่ม BRICS เนี่ยเขามีนโยบายตรงที่ว่าเขาจะลดการใช้ดอลลาร์สหรัฐ ก็คือทำให้กลุ่มเขามีการที่จะสร้าง BRICS Currency ขึ้นมานะครับผม แล้วก็จะให้ เหรียญตัว BRICS เนี่ยเป็นค่าเงินหลักแทนตัวของดอลลาร์นะครับ ทางนี้คุณโดนัลด์ทรัมป์เอง
ใจเย็นใจเย็นอ่ะเอางี้เอาเล่าง่ายๆเนาะนะครับก็ต้องเข้าใจก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่ม BRICS นะครับมาก็เพื่อที่จะคานตัวของอเมริกานั่นแหละ นะครับเพราะรวมประเทศใน5ประเทศหลักมีใครบ้าง
มีบราซิลนะครับ รัสเซีย
อินเดีย
อินเดีย จีน แล้วก็เซาท์แอฟริกา
5ประเทศนั้นนะครับผมซึ่งใน2ประเทศนะครับก็คือจีนกับอินเดียเนี่ยโอ้โห เป็นประชากรที่มีอันดับ1อันดับ2 นะครับอันดับ3เป็นอเมริกานะบอกก่อน
ครับ
นะครับพอเกิดงี้ขึ้นเนี่ยเขาพยายามจะลดความต้องการใช้ดอลลาร์นะครับโดยการสร้างสกุลเงินที่ชื่อว่า BRICS Currency ขึ้นมา
ครับ
นะครับแล้วเขาจะใช้ BRICS Currency เนี่ยในการค้าขายของกลุ่ม BRICS แทนดอลลาร์นี่คือ point หลักๆนะ พอทรัมป์ก็รู้อย่างนี้ว่าเขาทำแล้วเขาประชุมมาตลอดครับเรื่องนี้นะครับทรัมป์เองก็พยายามจะหยุดการประชุมตรงนี้และยังทำให้อเมริกาเนี่ยยังเกิดการแข็งแกร่งอยู่ ยังต้องพึ่งพาดอลลาร์อยู่ทรัมป์บอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณจะ อยากได้ของเรานะครับหรือ คุณจะนำเข้ามาในประเทศเราซึ่งอเมริกาเป็นประเทศที่นำเข้าสูงมากนะครับซึ่งจากจีนอินเดียก็นำเข้า เขาจะขึ้นกำแพงภาษีสินค้าจาก ประเทศสมาชิกกลุ่ม BRICS นะครับซึ่งมี9ประเทศด้วยนะเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้มีอยู่10ประเทศ
ครับ อืม
นะครับแต่ว่าเอธิโอเปียเนี่ยเขาไม่นับ
อืม
เพราะว่าชาติเป็นเหมือนเขา การส่งออกยังไม่เยอะขนาดนั้น นะครับพอภาพของการแข่งค่า มีแนวโน้มว่าเฮ้ยกลุ่ม BRICS จะยอมหรือเปล่านะครับเงินไปเก็งกำไรอยู่ด้วยอันนี้อย่างที่1อย่างที่2นะครับ ในฝั่งของ JP Morgan มีการประเมินว่า อเมริกาเนี่ยจะมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นผ่านในฝั่งของหุ้น ดัชนีหุ้น S&P นะครับที่คาดว่าในปีหน้าเนี่ยจะบวกอีก 8% บวกขึ้นอีก 8% นะคำถามว่า 8% หมายความว่าถ้าเกิดท่านซื้อราคานี้ ผลตอบแทนที่ได้ในสิ้นปีหน้าเนี่ยเขาคาดว่าจะบวกขึ้นอีก 8% เท่ากับลงเงิน100อ่ะ8บาทที่คุณจะได้
อืม ครับ
นั่นหมายความว่าเฮ้ยไม่แย่นะ เพราะว่าสมมุติตอนเนี้ยนะครับในดอกเบี้ยของอเมริกาเนี่ยถ้าเกิดลง100ดอลลาร์นะครับเขาก็ได้ประมาณสัก4เหรียญ
อืม
แต่เนี่ยลง1ดอลลาร์ที่8เหรียญนะ ภาพตรงเนี้ยดูค่อนข้างดี จึงทำให้ คนเนี่ยนำเงินกลับเข้าไปดอลลาร์อีกรอบนึงเราจะเห็นดอลลาร์กลับขึ้นมาแข็งเนาะ
ครับ
นะครับพอเห็นภาพแบบนี้อ่ะแน่นอนว่าทองก็ต้องลงสงครามไม่มีอัปเดตใหม่แบบที่ขยายวง
ครับ
มันก็เลยเป็นภาพที่จบ เรื่องของทองคำไป นะครับแล้วทองกำลังเข้าสู่ขาลง ต้องบอกก่อนว่าถ้าสิ้นวันนะครับสิ้นวันนับก็คือว่า นับแท่งนะครับแท่งวันถ้าเปิดแท่งใหม่เมื่อไหร่ก็คือจบสิ้นวันเลย
อืม
เอาง่ายๆนะครับก็ตอนนี้ถ้าต่ำกว่า 2,624 นั่นคือขาลง นะครับที่กำลังเกิดขึ้นนะ
ซึ่งตอนนี้ใกล้มากๆนะ
ก็ใกล้นะครับลงมาประมาณโอ้โหลงมาจากเมื่อเช้าก็25เหรียญ
อืม ครับ
โอเคนี่คือภาพของทองที่กำลังจะลดลงครับแล้วก็ปัจจัย ส่วนในสัปดาห์นี้ถามว่า rebound ได้ไหมมอง rebound ได้บ้างนะครับจากตัวของเฟดนะ
อืม
ต้องลุ้นกันแหละวันพฤหัส นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วงนี้ระวังกันหน่อยเรามีวันหยุดเยอะ
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นวัน
วันที่5 ธันวาก็คือวันพฤหัสนี้
ที่5 ธันวา กับ
นะครับแล้วก็วันที่10ธันวา
ครับผม
วันอังคารหน้านะครับ
โอเคก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับตลาดหุ้นปิดนะ โอเค อ่ะทองโลกลงมาเยอะเนาะนะครับทองไทยดูที่ค่าเงินบาทก่อนบาทอ่อนไหมไกด์
อ่อนมากๆครับตอนนี้อยู่ที่ 34.48 บาทอ่อนมา 0.556% นะครับ ก็หลักๆแล้วนะครับผมก็มาจากคนที่เมื่อวันศุกร์เองมีการประชุมครม.ที่สัญจรที่เชียงใหม่นะครับทำให้คนเขาก็เกรงกันแหละว่าเอ้ยจะมีมาตรการต่างๆมาไหมของขวัญปีใหม่
เนี่ยเก่งจนชักไปแล้วล่ะ ถ้าขนาดเนี้ย
<chuckles> โอ้ไม่มีเลยเงียบนะครับหลัก
มีเขาบอกมี
มีเหรอ
ให้20 บาทไงต่ออายุ20 บาท
อ๋อ
ต่ออายุไฟฟ้ารถไฟฟ้าสายสีม่วงกับสายสีแดง20
<chuckles> มันไม่ทั่วประเทศนะสิสีแดง
บาทนะครับแต่ว่า
อืม
มันก็อยู่ชานเมืองอ่ะ
อืม
แน่จริงนี่เลยไอเนี่ยข้างใต้เนี่ย
สยามเนี่ยนะ สามย่านพวกเนี้ยนะ
ใช่ฟรีเลย
เออแน่จริงนะ
20 ปีเลย
<chuckles>
เจ๊งแน่นอนบอกเลย
หมายถึงเขาเจ๊ง
เราอะเจ๊งบ้านเราอะเจ๊งเขาต้องอุดหนุนเยอะครับต้องบอกก่อนแล้วอีกอย่างหนึ่งการใช้เงินแบบนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์เพราะว่าคำถามคือเฮ้ยได้ในกรุงเทพไง
<chuckles> ใช่ อืม
คำถามคือต่างจังหวัดไม่มีรถไฟฟ้าทำไง
ใช่ ก็ทำใจอะ รวมไปถึงก็มีนโยบาย อุดหนุนช่วยเหลือคนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเนาะภาคเหนือเองแล้วก็พูดคุยถึงภาคใต้ว่าจะช่วยเหลือยังไงก็ทำให้บาทเนี่ยอ่อนขึ้นมานะครับตอนนี้อยู่ที่ 34.48 บาท แนวโน้มในระยะสั้นเป็นยังไงครับพี่ฮั่นสำหรับค่าเงินบาทช่วงนี้
ก็ อ่อน
<chuckles>
แหม ให้ได้ลูกคอซะด้วย
อ่อนพี่อั้นบอกอ่อน
ขันมา
<chuckles> นะครับ แต่ว่ามันมีแนวรับไหมว่าไม่ควรหลุดตรงไหนสำหรับค่าเงินบาท
บาท3 3 4ถ้วนครับ
34ถ้วนไม่ควรหลุดตรงนี้นะครับ
แล้วเกิดว่าใครอยากจะจริงๆอ่ะเราอ่ะ ใครอยู่ฝั่ง short อ่ะปิดให้หมดนะ
อืม
คือไม่ถือแล้วนะครับจริงๆวันศุกร์อ่ะเราควรที่จะต้องบอกว่าเฮ้ยท่านต้องปิดสถานะแล้วเปิด long ทันทีนะ
ครับ
แล้วบอกไม่ทัน
อืม
นะครับไปทันแล้ว
บวกกับว่า
นะครับ
โอ้โฮ สัปดาห์นี้ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเหมือนอั้นน่ะ เพราะว่าเหมือนครั้งที่แล้ว สัปดาห์ที่แล้วหยุดไป2วัน มาจัดเต็มๆ เอาให้เต็มหน่วย
ขอบคุณพระเจ้าไอ้สัตว์ให้แล้ว
<chuckles> วันนี้ต้องมาสัปดาห์นี้เราจะไปขอบคุณพระเจ้า
โอเค
<chuckles>
โอเคนะครับ
ส่วนทองคำไทยครับพี่ฮั่น
นะครับใน
ตอนนี้อยู่ที่ 43,130 ปรับตัวลงมา
เราเน้น short กันเนาะนะครับถ้าได้ของเราได้ของ short กันด้วยนะครับผมก็โทร
ครับ
short ต่อไม่มีประเด็นอะไรเพิ่มตอนนี้สต็อกคงจะเลื่อนเป็นวันพรุ่งนี้จะเห็นแถว
อืม
43,400 แล้วล่ะ
ครับ
นะครับก็อยู่ในฝั่ง short ได้เปรียบนะบอกก่อนนะ
ครับผม
แล้วก็ทองคำไทยเองเนี่ย ไม่ยากนะครับเมื่อกี้เราเห็นเมื่อเช้าเห็น 43,000 ตอนนี้ก็เหลือ
อืม
42,960 นะครับผมก็ลงมาแล้วก็อย่าเพิ่งเข้านะ
ครับ
บอกก่อนนะครับช่วงนี้ไม่โซนที่น่าสนใจมากขนาดนั้นนะครับ
ครับ
การย่อลงมายังเกิดขึ้นได้นะครับรอบนี้ 42,000 มีโอกาสเห็น
อืม
ฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบ
ครับ
ใจเย็นๆรอก่อน
อันนี้